บางคนใช้เวลาสิบแปดเดือน มีรายได้เป็นแสนละสมาชิกหลายคนถึงก็ดูถูกว่ามันเป็นไปไม่ได้ผลประโยชน์ของสังคมที่เราต้องคืนไปคอมมิชชั่นไม่ได้หวังหวังว่าหนึ่งอย่างน้อยๆทำให้ประชาชนมีรายได้ สวัสดีครับ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ กรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์จำกัดครับเริ่มต้นเข้ามาในอาชีพนี้คำว่าประกันภัยกลัวแต่พอมาศึกษาแล้วมันเป็นประโยชน์สังคมเลยเพราะฉะนั้นผมทำธุรกิจนี้ ยี่สิบห้าเดือนผมก็มีรายได้เดือนสี่ห้าหมื่นละผมมองแล้วว่าธุรกิจนี้มีรายได้มหาศาลเลยแต่ได้ได้ไม่ได้ทำให้ผมดีใจละเราได้ทำให้ประชาชนมีความรู้พรบนะเราขายไปเนี่ยนับเป็นล้านล้านฉบับละประชาชนที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยปัจจุบันนี้ เจ็ดแปดแสนรายต่อปีจากปีห้าสามไม่น่าเกินสามปีเลยตั้งโซแกนมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่เราไม่ต้องลงทุนบางคนใช้เวลาสิบแปดเดือน มีรายได้เป็นแสนละสมาชิกหลายคนถึงก็ดูถูกว่ามันเป็นไปไม่ได้อะไรที่ได้ได้หรือที่มันลงทุนอ่ะปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนมีรายได้เกือบเจ็ดแสนต่อเดือนไอ้ที่เป็นแสนต่อเดือนอ่ะเป็นเรื่องปกติละอยากจะฝากถึงสมาชิกใหม่ๆที่เข้ามาขอย้อนหลังไปที่ระบบ เอ็ม จี เอ็ม เพื่อเริ่มเริ่มใหม่ เมื่อปี ห้าสาม เก้าปีผ่านมาแล้วก็ต้องกล่าวขอบคุณสมาชิกรุ่นแรกๆรุ่นเก่าๆเมื่อเก้าปีที่แล้วเขาทำยากเขาก็มีรายได้เป็นแสนๆรุ่นใหม่ทำง่ายมากเลยคุณมีมือถืออย่างเดียวทำธุรกิจนี้ได้แล้วขอให้การเรียนรู้อบรมไม่ว่าจะเป็นคอร์ส First Step Next Step นะออนไลน์อะไรที่ศรีกรุงอบรมนั่นคุณเข้ามาอบรมคุณเดินไปที่สาขาเราอบรมแต่ละคอร์สที่เรามีอยู่เพื่อนคุณอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่คุณแนะนำให้เข้าไปอบรมที่สาขาใกล้บ้านเขาได้เลยแล้วเขามีผลงานมันก็เป็นรายได้ของคุณปีที่ผ่านมาเรามีสาขาเพิ่มมาอย่างน้อยๆสี่ห้าแห่งเรามีสมุทรสาครชุมพรก็เป็นสาขาใหม่ฉะเชิงเทราที่ล่าสุดก็คือแม่สอดจังหวัดตากเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่น่าเกินอีกห้าปีเราอยากจะมีสาขาทั่วประเทศให้ครบเจ็ดสิบกว่าจังหวัดปัจจุบันนี้เรามีสาขาทั้งหมดสามสิบหกสาขาแล้วแล้วปีนี้นะเรามีใบอนุญาตของนายหน้าประกันชีวิตซึ่งเราได้มาสองปีแล้วเรายังหาคนทำไม่ได้เราเริ่มทำละเราเริ่มจดทะเบียน leasing ละนั่นคือสิ่งที่เราทำให้องค์กรโตขึ้นธุรกิจ เอ็ม จี เอ็ม เริ่มดีขึ้นละเอามาประยุกต์กับประกันชีวิตได้ไหมเพราะชีวิตเป็นเป็นสิ่งที่โบรกเกอร์ทำยากแต่เราก็เริ่มจะทำละเราก็มีพันธมิตรขึ้นมาที่มองว่าต่อไปมันก็จะมีธุรกิจอย่างอื่นเข้ามาเราทำให้ประชาชนมีงานทำอ่ะเพราะฉะนั้นเราอย่ามอง ถึงรายได้เป็นหลักผลประโยชน์ของสังคมที่เราต้องคืนไปคอมมิชชั่นไม่ได้หวังหวังว่าหนึ่งอย่างน้อยๆทำให้ประชาชนมีรายได้ จากการสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ศึกษาจนสอบบัตรนายหน้าเนี่ยเราไปเผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนสิ่งที่น่าภูมิใจสิเจอผู้จัดการสาขาเจอเพื่อนตัวแทนขอถ่ายรูปด้วยชื่นชมนะในสิ่งที่เราได้ให้ความรู้เขาเพราะนั้นธุรกิจนี้ฝากให้กับทุกท่านเข้ามามีรายได้แน่นอนแล้วก็เป็นการช่วยสังคมด้วย อย่างน้อยๆก็ช่วยเหลือคนที่อยู่รอบข้างคุณละไม่ว่าเป็นสามีภรรยาหรือลูกหรือพ่อแม่และเพื่อนที่คุณรู้จัก ให้มีสวัสดิการด้วยผิดตรงไหนนะครับเริ่มเลยนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ